สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CLIMAX กับผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆวันพุธกลางสัปดาห์เวลาดี 10:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD นะครับ กดหมายเลข 30 ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปินดาราและคนดังเรามีมาเสิร์ฟกันเป็นประจำนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อ follower ตามเป็นหลักล้าน เป็นขวัญใจของสาวๆ แล้วก็ชาวเรียกได้ว่า LGBTQ นะครับ เรียกว่าเยอะมาก วันนี้มานั่งตัวเป็นๆแล้ว จะหล่อจะแซ่บขนาดไหนไปพบกับเขานะครับ น้องเมฆจิรกิตติ์ถาวรวงศ์ในรายการ CLIMAX
เมฆ จิรกิตติ์ถาวรวงศ์นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ เปิดใจถึงโอกาสที่ได้รับในวงการบันเทิง เผยวิธีรับมือกับธุรกิจส่วนตัวท่ามกลางสถานการณ์โควิดในตอนนี้ล้วงลึกถึงสถานะหัวใจ พร้อมตอกย้ำความฮอตและอัปเดตผลงานใหม่ก่อนใคร ในรายการ CLIMAX
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเมฆ จิรกิตติ์ครับ สวัสดีครับน้องเมฆ
สวัสดีครับ
โอ้หล่อมาก ตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะก่อนพูดคุยเปิดหน้ากากให้ชมนิดนึงได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์กันต่อโชว์หน้าหล่อๆหน่อย
โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้ย เอาซิเอาข้างในกรี๊ดเลยนี่คนทั้งสตูเห็นแล้วแบบกรี๊ดเลยนะคือแบบว่า น้องเมฆเราติดตามกันมานาน
ครับผม
เนาะก็ถือว่าเข้าวงการมานานพอสมควรนะ
ใช่ครับผมก็
กี่ปี
ประมาณ8 ปีได้แล้วมั้งครับ
โอ้ 8 ปีในวงการบันเทิง
8 ปี ครับ
น้องเมฆจริงๆแล้วเป็นคนกรุงเทพต่างจังหวัดครับ
เป็นคนกรุงเทพครับ
มีพี่น้องสองคน
ใช่ครับผมก็มีน้องสาวหนึ่งคน
ก็คือน้องเมฆกับน้องมุกน้องมุกก็เป็นดารานักแสดงด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
น้องเมฆสูงเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมสูง180ครับ
180หุ่นดีมากพี่จะเห็นตามโซเชียลเนี่ยเนาะช่วงหลังๆนี่คือแบบว่าโอ้โชว์เนื้อหนังมังสาเพราะว่าเราเปิดฟิตเนส
ครับผม
เป็นยังไงบ้างช่วงหลังๆเราเปลี่ยนลุคเหรอครับ
เปลี่ยนลุคคือจริงๆผมเป็นคนชอบ <laughs> คือจริงๆผมเป็นคนชอบมวยสากลอยู่แล้วก็เลยมาเหมือนเปิดหุ้นกับเพื่อนมาเปิดเป็นยิมสอนมวยสากลครับ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ พี่ยังเคยไปเล่นเลย
ใช
เนาะดูแลดีมาก้ใส่นวมให้ด้วยคอยเป็นเพื่อนแบบเวลาแบบฝึกซ้อมต่างๆ
่ โอ ครับ
คือเราก็จะต้องแบบว่าคอย take care ลูกค้าทุกคน
คือต้องบอกงี้ว่าผมเป็นคนชอบการออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วโดยเฉพาะการออกกำลังกายที่เป็นศิลปะป้องกันตัวผมชอบมวยสากลมากเวลาที่เรามีเวลาว่างอะครับก็จะพยายามไป
อืม ครับ อืม
ยิมให้บ่อย แล้วเวลามีใครมาเรียนอะไรพวกเนี้ยผมก็จะไปเรียนกับเขาด้วย
อืม อ่าฮะ
ไปคอยดูแลลูกค้าด้วยครับประมาณนั้น
เออแล้วช่วงโควิดมาโดนไปกี่ระลอกแล้ว
โหตอนนี้ก็โดนมาประมาณ2รอบครับ
เออฮะ
ใช่ก็จริงๆอ่ะถ้าพูดรวมกันเลย3รอบคือรอบแรกเป็นยังดีที่ผมเพิ่งจะมาลงทุนคือผมได้ไปคุยกับทางของเจ้าของตึกแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงทุนนะแต่ว่าช่วงนี้มันมีเรื่องของโควิดผมอยากรู้เรื่องของ
ครับ
เวลาที่ถ้าเกิดว่าเขาสั่งหยุดอะไรเงี้ยเราต้องจ่ายค่าเช่าไหมอะไรก็ไปคุยเรียบร้อยก่อนอะไรเงี้ย
อืม แล้วเขาช่วยไหม
ช่วยเขาช่วย
อ๋อ
เขาจะบอกว่าช่วงที่เขาถูกสั่งหยุดเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายรายเดือนให้เขาอะไรเงี้ย
อุ๊ยใจดีอ่ะ
ใช่ใจดีมาก
เพราะส่วนใหญ่นะที่พี่เห็นน่ะบางทีอ่ะผู้ประกอบการอ่ะแม้จะโดนเรื่องอย่างเงี้ย
ครับ
ลดเต็มที่คือ50%
ใช
แต่เว่ลาคนที่แบบว่าเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บแล้วลดให้แบบไม่คิดเลยอ่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลกมากๆเหมือนกับว่าชีวิตเมฆเองอ่ะเวลาเข้าวงการมา ได้โอกาสดีๆเยอะเนาะ
ครับ
คนหยิบยื่นงานแบบหลายประเภทมาก
ดีครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง
ครับ
การแสดง
ครับ
เมฆคิดว่าเมฆได้รับโอกาสนั้นเพราะอะไร
อืม ผมได้รับโอกาสนี้เหรอครับคือจริงๆ ต้องจะเรียกว่าเป็นโชคดีไหมก
อืม
็ ส่วนหนึ่งแหละครับต้องเรียกว่าเป็นโชคดีด้วย เป็นเรื่องที่ <tsk> บางทีผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเราเขาก็ให้โอกาสเราอะเนาะแต่ว่าผมเชื่อว่าการที่เรามีโชคที่ดีแล้วอะบางครั้งเราก็ต้องพยายามจะทำตัวเองให้มันพร้อมกับโอกาสนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือต้องมีวินัยเนาะ
ใช่ครับผมก็จะเป็นเรื่องของวินัยความตั้งใจอะครับเมื่อทุกเมื่อเราต้องทำตัวให้พร้อมที่จะรับ
อืม อืม
โอกาสต่างๆเข้ามาเสมอครับเวลาใครส่งโอกาสอะไรมาให้เราเราก็ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดประมาณนั้นครับ
อืมแต่เมฆเองอ่ะเวลาที่ทำงานนอกจากการแสดงแล้ว
ครับ
ร้องเพลงก็ร้องได้ดีมาก
ครับ
คือสองอย่างเนี้ยถ้าเกิดเทียบกัน
ครับ
เมฆชอบอันไหนมากกว่ากันการแสดงกับร้องเพลง
อืมถ้าให้พูดว่าแบบเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยผมชอบการร้องเพลงครับ
อืม
คือพ่อผมคุณอาผมก็จะชอบพาผมไปดูคอนเสิร์ตคนนู้นคนนี้นะครับถ้าพ่อผมก็จะพาไปดูพี่ก๊อตจักรพันธ์
อื
อา
มแล้วทำไมเราไม่ออกสายลูกทุ่งไปเลย <laughs>
<laughs> ก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยอะเนาะแล้วคืออาจจะเป็นเพราะว่าพ่อผมอะตอนกลับบ้านมาพ่อผมจะให้ผมมาฝึกร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆของผมรู้สึกว่าแบบไม่อยากฝึกเล
เออ เออเออไม่ใช่แนว
ย อยากใช่อยากไปเล่นเกมแล้วพ่อก็ให้ร้องอยู่นั่นแหละน้ำตาลาไซอะไรเงี้ย
เออเออเออเอ
<laughs> ก็เรา
แล้วจริงๆเราร้องลูกทุ่งได้ไหม
นิดหน่อยครับ
อ๋อ
นิดหน่อย แล้วก็คุณอาชอบพี่เบิร์ดธงชัยเราก็ไปดูแล้วเรารู้สึกว่าเออ
เออ
การที่เราเป็นนักร้องเนี่ยมันดีเนาะคือเราอยู่บนเวทีใช่ไหมเราร้องเพลงเราคุยกับคนข้างล่างแค่เนี้ยทำให้คนข้างล่างมีความสุขได้แล้ว
อื
ผมรู้สึกแบบนั้นมาตลอดเลยก็เลยอยากจะเป็นนักร้องครับ
ม คือเหมือนกับมันเป็นอิสระและเป็นตัวของตัวเองแต่อย่างละครเนี่ยคือว่าเราแบบไปสวมบทบาทนั้นๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างร้องเพลงเห็นตอนนี้ก็มีผลงานออกมาด้วย
ใช่ครับตอนนี้ก็มีผลงานครับผมชื่อเพลงว่าแค่ครับผมในโปรเจกต์ Boys Don't Cry ครับ
แค่
แค่จุดๆใช่คือ
แค่อะไร
เป็นต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าชื่อคือเนื้อหาของเพลงมันเหมือนประมาณเวลาที่เราเนี่ยรักใครสักคนแล้วเรายังไม่สามารถmove on จากเขาได้อะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบคนก็จะมาถามว่าเฮ้ยทำไมเรายังแบบไม่ move on สักทีถ้า move on ป่านนี้เราก็ไม่เจ็บแล้วเราก็บอกว่าเอ้ย เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแค่อยากให้รู้เหมือนกันว่ามันเจ็บมากแล้วก็มันไม่ง่ายประมาณนี้ครับ
อืม แล้วชีวิตจริงมันเจ็บมากไหม
ก็เจ็บนะ <laughs> แหมอกหักไหมมันไม่มีใครไม่เจ็บหรอกครับ
<laughs> อ้าวก็หมายถึงว่าบางทีศิลปินใช่ไหมเวลาถ่ายทอดเพลงก็จะเอามาจากชีวิตจริง
ครับ ครับ
เพลงที่เราถ่ายทอดเพลงแค่เนี่ย
ครับ
เอามาจากชีวิตจริงไหม
เอามาจากชีวิตจริงเหมือนกันครับ
เออ
มันก็จะมีบางครั้งที่เวลาคนที่เราชอบอะไรเงี้ยก็จะมาถามว่าเอ้ยทำไมยังชอบเขาอยู่อะไรเงี้ยทำไมไม่แบบ
เออ
ไปใช้ชีวิต move on ไปซะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ง่ายมันไม่ง่ายขนาดนั้นมันไม่ใช่แค่เดินจากไปอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้น
เออ และทุกวันนี้ชีวิตเมฆจิรกิตติ์ move on หรือยัง
move on มาเรียบร้อยแล้วครับ move on กับทุกเรื่องครับ
เออ และเรื่องหัวจิตหัวใจล่ะหัวจิตหัวใจเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หัวจิตหัวใจตอนนี้ว่างมากๆครับ
อ่าฮะ
ต้องบอกว่า ไม่ก็เหงานะ
เออ
<laughs> โสดแบบโสดมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่เรื่องงานแล้วก็ทำธุรกิจค่อนข้างเยอะก็เลยยังไม่สามารถ ไม่มีเวลาไปจัดการเรื่องความรักได้ครับ
เออเนาะเราก็ต้องเอาตัวเราให้รอดก่อน
ถูกต้อง
เนาะตอนนี้ก็แบบว่าใครอยากจะเจอพี่เมฆก็ไปที่ฟิตเนส เนาะ
<laughs> ครับผม
รอให้เวลาเหมาะสมก่อนแล้วกันนะแต่อย่างไรก็ดีสังเกตจากรูปลักษณ์ภายนอก
ครับ ครับ
หลายๆคนก็มองว่าอุ้ย พี่เมฆเนี่ยเขาเป็นคนแบบว่า fashionista นะเขาแบบแต่งตัวแบบว่าดูเปรี้ยวปริสมากเลยอันนี้คือเราดีไซน์เองหรือว่ามี costume จัดให้
ปกติดีไซน์เองครับก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยแหละ
อืม เออ
ใช่ก็อย่างเสื้อนี้ผมก็เป็นคนออกแบบเองทั้งหมดแล้วก็
อ่ะอันนี้คือออกแบบเองเหรอ
ใช่ ใช่ครับคือเสื้ออันเนี้ยผมไปเป็นคนออกแบบแล้วก็ให้เขามาวาดตามที่ผมออกแบบไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไปจ้างคนมาวาดให้
อ๋อ
นี่
ถ้าเกิดคนอยากจะไปซื้อก็ซื้อไม่ได้สิเพราะนี่มันมีของเราคนเดียว
ใช่ครับหาซื้อไม่ได้ครับ อันนี้คือเราก็ไปจ้างคนมา
อ๋อ
paint เองแบบงูทั้งตัว
อืม โอเคเนาะ
ลายนู่นนี่นั่นเราก็ออกแบบเองหมดเลย
อืมแล้วแหวนเหวินอะไรพวกเนี้ย
แหวนก็หาซื้อมาเรื่อยๆครับผมนี่ก็เพิ่ง <laughs> ซื้อมาเขาส่งมาวันนี้ปุ๊บผมว่ามาใส่มารายการเลย
เออเออเพราะเห็นหลายๆคนเนี่ยจะ ตามใน IG
ครับ
ก็จะเห็นมีแต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยใน IG ลงอันนี้เราทำเองหรือว่ามีคนช่วยทำ
<chuckles> หมายถึงถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าถ่ายรูปผมก็จะบางทีก็ให้แม่ถ่ายอะไรเงี้ยครับ
ใช้แม่เลย
ใช่ผมต้องบอกงี้เลยว่าแม่ผมอะเป็นช่างกล้องที่ดีที่สุดในบ้านผมแล้วครับผม
อ๋อ คือเขารู้มุมเรา
คือบางทีเขาไม่ได้รู้มุมขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าเขาจะมีมุมเขาเรียกว่ามุมปาฏิหาริย์คือแม่
เออ โอ้โหชอบตรงนี้
ใช่คือผมอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการถ่ายภาพมากแล้วบางทีแม่ผมก็อาจจะต้องถ่ายไป100รูปนะกดรัวๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามุมปาฏิหาริย์ก็คือช่วงหลังๆมาเนี้ยแม่ผมกดรูปเดียวแล้วผ่านเลย
อืม อ๋อ
ผมก็แบบใช้รูปนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
เออเออแล้วทำไมไม่ให้น้องมุกช่วยถ่าย
น้องมุกเป็น <chuckles> น้องมุกเป็นคนที่เหมาะกับการโพสท่ามากกว่าถ่ายภาพครับเพราะว่าเป็นคนที่จริงจังเวลาแม่ถ่ายใช่ไหมก็จะแบบเอ้ยแม่ถ่ายมุมนั้นมุมนี้ให้หน่อยขอถ่ายแบบนั้นแบบนี้นะแต่ว่าพอถ่ายเองแล้วถ่ายไม่ค่อยดีครับ <chuckles>
อ่าฮะ คือสรุปทั้งบ้านทั้งเมฆและมุกใช้แม่เป็นช่างภาพประจำบ้าน
ก็ต้องอย่างนั้นแหละครับ <chuckles> ใช่ครับ
อ๋อช่วยกันทำมาหากินเนาะ แล้วเมฆก็ถือว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อในเรื่องวงการบันเทิง
ครับ
ว่าห่วงน้องสาวมาก
<laughs>
ทำไมยังไงเล่าสิ
ต้องบอกงี้ก่อนว่าผมไม่ได้หวงแต่ว่าคือคนจะเข้าใจว่าผมหวงเพราะว่าทุกๆครั้งเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะค่อนข้างจะออกมา
อืม
take action ตลอดคือเราผมต้องบอกผมไม่เคยหวงน้องสาวเลยแต่ว่าผมเป็นพี่ชายผมต้องมีหน้าที่ปกป้องน้องสาวอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ทุกครั้งที่น้องมีปัญหาอะไรเราต้องปกป้อง
อืม
คืออย่างน้อยๆแล้วอ่ะมันมีบางเรื่องที่เราสามารถทำได้เราก็ต้องทำอะไรเงี้ยแต่ว่าในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าน้องสาวเราไปคบกับใครไปคุยกับใครอะไรเงี้ย เราจะไม่ก้าวก่ายเรื่องนั้นเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อใจในครอบครัวของเราว่า ครอบครัวของผมเวลาจะคิดจะทำอะไรเขาคิดไตร่ตรองมาดีแล้วเขาไม่ใช่คนโง่อะครับ
อืมอืม
ครับ
และตอนนี้เป็นห่วงอะไรในตัวน้องสาวน้องมุกมากที่สุด
จริงๆถ้าถามว่าเป็นห่วงอะไรตอนนี้เป็นห่วงเรื่องของ เรื่องของสุขภาพครับ คือช่วงนี้สุขภาพน้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแบบ
อืม เป็นอะไรอ่ะ
ก็ป่วยกระเสอบกระแสะไปเรื่อยๆครับแพ้นู่นแพ้นี่ล่าสุดก็แพ้อาหาร
อ๋อ
เข้าโรงพยาบาลคือเหมือนประมาณว่าหมอเขาก็บอกว่า บางทีอ่ะตอนเด็กๆอาจจะยังไม่แพ้แล้วก็พอโตมาพอกินของบางสิ่งบางอย่างนานๆเข้าไปเรื่อยๆมันก็เริ่มแพ้ขึ้นมาก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ช่วงนี้น้องก็แพ้บ่อยมากครับผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันต้องทำไงเดี๋ยวให้น้องไปตรวจเลือดอยู่
เออเราก็ต้องคอยใส่ใจดูแลคนในครอบครัวเพราะถือว่าเราก็เป็นลูกชายคนโตเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านด้วย
ใช่ ครับ
นะและทุกวันนี้ในบ้าน
ครับ
เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเขาเรียกว่าช่วงโควิด
ครับ ครับ
เกินการรวมตัวการอะไรยังไงมีปัญหาบ้างไหม
มีปัญหาครับคือ
อืม
เราต้องอยู่ห่างกันนะเนาะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลกันตลอดคือเราก็พยายามจะแบบพูดคุยกันแต่ว่าต้องรักษาระยะห่างกินข้าวก็แบบกินแยกจานแบบแยกแบบแยกอาหารกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เพื่อเหมือนแบบใครสักคนติดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะไม่ไปติดกันอะไรเงี้ย แล้วก็ ต้องบอกว่าเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตผมตอนนี้ครับคือหลังจากที่คุณพ่อเสียไป
ครับ
ประมาณแบบปีกว่าๆครับเรารู้สึกเลยได้เลยว่ามันครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เรารักเนี่ย
อืม
เราจะอยู่ด้วยกันกับเขาอะไปจนถึงวันไหนไปจนถึงเมื่อไหร่บางทีบางครั้งเราอาจจะต้องจากคนรักไปแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ฉะนั้นแล้วเราต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเราก็มีกันอยู่3คนเนาะ
ใช่ครับตอนนี้มีกันอยู่แค่3คนเองครับผม
อืมอืมถ้าเทียบจากวันแรกที่เราเข้าวงการบันเทิงมา
ครับ
จนถึงวันเนี้ย
ครับ
8 ปี
ครับ
วงการบันเทิงให้อะไรกับตัวน้องเมฆบ้าง
ให้ประสบการณ์ทั้งเรื่องของชีวิตและเรื่องของการทำงาน หลายๆอย่างเลยครับคือข้อแรกเลยมันทำให้ผมได้เรียนรู้การเข้าสังคม
อือหือ
ได้รู้จักการพูดคุยจริงๆผมเป็นคนที่กลัวคนเป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็
ครับ
เป็นคนกล้าแสดงออกเพราะว่าวงการบันเทิงนี้เลยในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผมรู้จักวางตัวคือผมเข้ามาแต่เด็กอะด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็จะทำตัวไม่ถูกไม่เหมาะสมไม่ควรอยู่บ้างในตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็ได้เรียนรู้ถึงแบบ ต้องบอกว่าไงดีอะบางครั้งเรารู้จักการวางตัว
อือหือ
บางครั้งเราต้องรู้จักการที่สื่อสารอะไรออกมาโดยที่แบบต้องคิดถึงผลกระทบค่อนข้างมากครับคือเราจะการที่เราจะเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยบางทีอะ ถ้าเราเป็นคนปกติอะมันไม่มีใครมาสนใจอยู่แล้วเราจะพิมพ์อะไรจะพูดอะไรแต่ว่าตอนเนี้ย
เออ
ทุกๆครั้งที่เราพูดหรือพิมพ์อะมันส่งผลกระทบหมดฉะนั้นแล้วอะมันทำให้ผมต้องคิดเยอะมากขึ้นครับผม
เพราะพี่ตามโซเชียลของเมฆอยู่นะ เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็กล้าโพสต์กล้าพูดกล้าคุยแต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่เราเป็นคนที่อยู่หน้าแสงไฟอะเนาะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
เมฆอยากจะเตือนเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ยังไงในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับโซเชียล
ครับผมก็ต้องบอกงี้เลยว่า Social Media ในตอนนี้ครับผมมันค่อนข้างจะ ตอนเนี้ยทุกๆคนมีสื่อในมือทุกๆคนสามารถสร้างผลกระทบในมือได้ฉะนั้นแล้วอะเราต้องมาดูกันดีๆทุกครั้งที่เราจะพิมพ์จะพูดอะไรก็ตามเนี่ย เราต้อง คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยครับในแง่ของสังคมในแง่ของคนรอบข้างหรือในแง่ของตัวเราเองด้วยเช่นกันเพราะว่าบางครั้งเราจะเคยเห็นว่าบางครั้งเราโพสต์อะไรก็ตามในโซเชียลมีเดียของเราใช่ไหมแต่ว่ามันส่งผลกระทบต่องานส่งผลกระทบต่อบริษัท บางครั้งบางทีบริษัทก็อาจจะมีการลงโทษเราให้เราออกได้จากโซเชียลมีเดียของเราฉะนั้นแล้วการที่เราจะพิมพ์อะไรก็ตามมันส่งผลกระทบหมดอยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องนี้ครับผม
เนาะแล้วก็ตอนนี้คนตามโอ้โห Instagram 1.3 ล้านโอ้โหสาวๆกรี๊ดกันเยอะมาก
ใช่ครับผม
ดังนั้นบอกช่องทางการติดตามผลงานของน้องเมฆดีกว่าว่า ถ้าอยากติดตามผลงานพี่เมฆไม่ว่าจะเป็น Facebook IG ติดตามได้ช่องทางไหนและมีผลงานอะไรบ้างครับ
โอเคครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับInstagram ของผมนะครับจิรกิจ th_c ครับผมแล้วก็ หลักๆก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เพจนะครับผมเมฆจิรกิตติ์ถาวรวงศ์ครับ
สุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนคลับและกันทั่วโลกเลยที่ติดตามผลงานของน้องเมฆอยู่ช่วงนี้ฝากได้เลยครับ
โอเคครับผมก็อยากบอกทุกๆคนนะครับว่าช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนอยากให้ทุกๆคนผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับผมมีอะไรที่เราสามารถช่วยกันได้ก็ติดต่อมาได้นะครับผมยินดีที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมจะไม่หยุดพัฒนาจะไม่หยุดอยู่กับที่จะพยายามทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อให้ทุกๆคนภูมิใจในตัวผมครับผม
ครับและนี่ก็คือน้องเมฆจิรกิตติ์นะครับถาวรวงศ์นักแสดงนักร้องนะครับแล้วก็นายแบบเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนวันนี้รายการ Climax ของเราก็พามาให้ได้ชมกันแล้วนะครับขอบคุณน้องเมฆมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญนะครับ
ครับ